ธรรมบทภาคหกปิยวรรควรรณนาเรื่องอนิตถิคันธกุมารข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระอนิตถิคันธกุมารตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ากามโตชายเตเป็นต้น อนิตถิคันธกุมารให้ช่างหล่อรูปสตรี ได้ยินว่าอนิตถิคันธกุมารนั้นเป็นสัตว์ที่จุติจากพรหมโลกเกิดในตระกูลมีโภคะมากในกรุงสาวัตถีตั้งแต่วันเกิดมาแล้วไม่ปรารถนาจะเข้าไปใกล้หญิงถูกผู้หญิงจับก็ร้องไห้มารดาต้องอุ้มกุมารนั้นด้วยเชิดผ้าแล้วจึงให้ดื่มนม กุมารนั้นเจริญวัยแล้วเมื่อมารดาบิดากล่าวว่าพ่อเราจะทำอาวาหะมงคลแก่เจ้าก็ห้ามว่าฉันไม่มีความต้องการด้วยหญิง เมื่อถูกอ้อนวอนบ่อยเข้าจึงให้เรียกช่างทองมาห้าร้อยคน แล้วให้ให้ทองคำมีสีสุพรรณิกะค่ะ ให้ทำรูปหญิงบุอย่างหนาน่าเลื่อมใสยิ่งนักเมื่อมารดาบิดากล่าวอีกว่าพ่อเมื่อเจ้าไม่ทำอาวาหะมงคล ตระกูลวงจักตั้งอยู่ไม่ได้เราจะนำกุมาริกามาให้เจ้า ก็กล่าวว่าถ้ากนั้นถ้าท่านทั้งสองจะนำกุมาริกาเช่นนี้มาให้ฉัน ฉันจะทำตามคำของท่านทั้งสองดังนี้แล้วจึงแสดงรูปทองคำนั้น ส่งพราหมณ์ไปหาคู่ครองบุตรลำดับนั้นมารดาบิดาของเขาให้พาพวกพราหมณ์มีชื่อเสียงมาแล้วบอกว่าบุตรของเรามีบุญมากคงจะมีกุมาริกาผู้ทำบุญร่วมกับบุตรนี้เป็นแน่ พวกท่านจงไป จงพาเอารูปทองคำนี้ไปแล้วนำนางกุมาริกาผู้มีรูปเช่นนี้มา ดังนี้แล้วส่งพราหมณ์เหล่านั้นไป พราหมณ์เหล่านั้นรับว่าดีละ เที่ยวจาริกไป ไปถึงสาคละนครในแคว้นชื่อมัทธะ พราหมณ์พบหญิงมีรูปดุจรูปหล่อแล้วกลับมา ก็ในนครนั้นได้มีกุมาริกาคนหนึ่งมีรูปสวยอายุรุ่นราวสิบหกปีมารดาบิดาให้นางอยู่ที่พื้นชั้นบนแห่งปราสาทเจ็ดชั้น พราหมณ์แม้เหล่านั้นแลคิดกันว่าถ้าในนครนี้จักมีกุมารีเห็นป่านนี้ชนทั้งหลายเห็นรูปทองคำนี้แล้วก็จักกล่าวว่ารูปจำลองนี้สวยเหมือนธิดาของตระกูลนู้น ดังนี้แล้วจึงตั้งรูปทองคำนั้นไว้ริมทางไปสู่ท่าน้ำนั่งเฝ้าคอยณที่ควรข้างหนึ่ง ลำดับนั้นหญิงแม่นมของกุมาริกานั้นให้กุมาริกานั้นอาบน้ำแล้วใครจะอาบเองบ้างจึงมาสู่ท่าน้ำเห็นรูปนั้นสำคัญว่าธิดาของเราจึงกล่าวว่าโอ้แม่หัวดื้อ เราให้เจ้าอาบน้ำแล้วออกมาเมื่อกี้นี้เองเจ้าร่วงมาที่นี่ก่อนเราดังนี้แล้วจึงตีด้วยมือรู้ความที่รูปนั้นแข็งและไม่มีวิการจึงกล่าวว่าเราได้ทำความเข้าใจว่านางนี้เป็นธิดาของเรานั่นอะไรกันเล่า ลำดับนั้นพราหมณ์เหล่านั้นถามหญิงแม่นมนั้นว่าแม่ธิดาของท่านเห็นปานนี้หรือ หญิงแม่นม นี้จะมีค่าอะไร ในสำนักธิดาของเรา พราหมณ์ถ้านั้นท่านจงแสดงธิดาของท่านแก่พวกเรา หญิงแม่นมนั้นไปสู่เรือนล้อมด้วยพราหมณ์ทั้งหลายนั้นแล้วก็บอกแก่นายเจ้าบ้าน นายทำความชื่นชมกับพวกพราหมณ์แล้วให้ธิดาลงมายืนอยู่ในที่ใกล้รูปทองคำณปราสาทชั้นล่าง รูปทองคำได้เป็นรูปหมดรัศมีแล้วพวกพราหมณ์ให้รูปทองคำนั้นแก่นายเหล่านั้นแล้วมอบหมายกุมาริกาไว้แล้วไปบอกแก่มารดาบิดาของอนิตถิคันธกุมาร คู่ครองของอนิตถิคันธกุมารตายในระหว่างทาง มารดาบิดานั้นมีใจยินดีแล้วกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงไป นำกุมาริกานั้นมาโดยเร็ว ดังนี้แล้วส่งไปด้วยสักการะเป็นอันมากฝ่ายกุมารได้ยินข่าวนั้นก็ยังความรักให้เกิดขึ้นด้วยสามารถการสดับว่าได้ยินว่ามีเด็กหญิงรูปร่างสวยยิ่งกว่ารูปทองคำอีก จึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงนำมาโดยเร็วเถิดกุมาริกาแม้นั้นแหลอันเขายกขึ้นสู่ยานนำมาอยู่มีโรคลม อันความกระทบกระทั่งแห่งยานให้เกิดขึ้นแล้วได้ทำกาละในระหว่างทางนั่นเองเพราะความที่นางเป็นผู้ละเอียดอ่อนยิ่งนัก ความรักก่อให้เกิดระทมทุกข์ แม้กุมารก็ถามอยู่เสมอว่ามาแล้วหรือชนทั้งหลาย ไม่บอกแก่กุมารนั้นซึ่งถามอยู่ด้วยความสิเนหาอันยิ่ง โดยพลันทีเดียว ทำการอำพรางเสีย สองถึงสาม วันแล้วจึงบอกเรื่องนั้น กุมารนั้นเกิดโทมนัสขึ้นว่าเราไม่ได้สมาคมกับหญิงชื่อเห็นปานนั้นเสียแล้ว ได้เป็นผู้ถูกทุกข์คือโศกประหนึ่งภูเขาท่วมทับแล้ว พระศาสดาทรงแสดงอุบายระงับความโศก พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของกุมารนั้นเมื่อเสด็จไปบิณฑบาตจึงได้เสด็จไปยังประตูเรือนนั้นลำดับนั้นมารดาบิดาของกุมารนั้นอัญเชิญพระศาสดาเสด็จไปภายในเรือนแล้วอังคาสโดยเคารพ ในเวลาเสร็จภัตกิจพระศาสดาตรัสถามว่าอนิตถิคันธกุมารไปไหน มารดาบิดาพระเจ้าข้าอนิตถิคันธกุมารนั่นอดอาหารนอนอยู่ในห้อง พระศาสดาจงเรียกเธอมาอนิตถิคันธกุมารนั้นมาถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่งเมื่อพระศาสดาตรัสถามว่ากุมาร ความโศกมีกำลังเกิดขึ้นแล้วแก่เธอหรือ จึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้า ความโศกมีกำลังเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์เพราะได้ยินว่าหญิงชื่อเห็นปานนี้ทำการะในระหว่างทางเสียแล้วแม้พัดข้าพระองค์ก็ไม่หิว ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับเขาว่ากุมารก็เธอรู้ไหมว่าความโศกเกิดขึ้นแก่เธอเพราะอาศัยอะไรอนิตถิคันธกุมารไม่ทราบพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่ากุมารความโศกมีกำลังเกิดขึ้นแก่เธอเพราะอาศัยกามเพราะความโศกก็ดีภัยก็ดีย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยกาม ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ความโศกย่อมเกิดแต่กาม ภัยย่อมเกิดแต่กามความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้พ้นวิเศษแล้วจากกามภัยจักมีแต่ไหน แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากามโตความว่าจากวัตถุกามและกิเลสกาม อธิบายว่าความโศกก็ดีภัยก็ดีย่อมอาศัยกามแม้ทั้งสองอย่างนั่นเกิด ในการจบเทศนาอนิตถิคันธกุมารตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผลดังนี้แล เรื่องอนิตถิคันธกุมารจบ